真っ白な景色に今誘われて僕は行くよまだ見ぬ世界。
พี่เบียร์ เล่นอะไรเนี่ยโอ้โห
เอาแล้วครับผมก็กลับมาพบกันอีกรอบนะครับกับ <coughs> LordoF Channel ครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม
ไหม รถนี่ครับ
Monster Hunter อ้าว
โอ้ยโดนระเบิดอีกแล้ว
กูยังไม่ทันทำอะไรเลย กูบินซะแล้วนะ
โดนอีกแล้วตามสูตร
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใคร
เดี๋ยว
หาในในนี่เหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยใครใส่เกาะมาวะน่ะ
<coughs> โดของ
ไอ้จีไปโดนเลือดกันนี่
ขอลองอย่าลูกปืนผมไปแล้ว
เอาชิบหายแล้วเลือดหมด กินแล้วมีดก็ไปละ
เอาหมดอะ
มันแบ่งคนละสองอันลูกปืนเอ้ยอันเนี้ยยาแต่แต่ระเบิดผมแบ่งให้ได้ทุกคนเลยนะ
อุ้ยกูเอาที่รับมีดมาเอาเอาขวานมา
ใช้มันใช้ยังไงระเบิดอะ
เอาค้อนมา
โอเคก็ก็เดี๋ยวเปิดตัวมา <laughs> โอเคครับก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับ LordoF Channel ครับวันนี้มาอยู่กับเกม Monster Hunter นะฮะ ภาคสามอาร์
เดินตาม
ดี นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับ quest
ใครใครใครอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่กับ quest quest อะไรนะ
ค่าหมีน้อยนะฮะ
ข้ามหมีน้อยอีกแล้ว
อ่าฆ่าน้องหมีนะฮะ นี้เราก็
เรามาแก้ภารกิจกัน
เมื่อกี้นะเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยระเบิดลูกใหญ่
กูเห็นกูเห็นนะ
เฮ้ยระเบิดลูกใหญ่
กูเห็นนะเมื่อกี้กูเห็นนะ กูเห็นอะไรนะ
ผมวางไว้เฉยไม่มีอะไร
เฮ้ยระเบิดนี่หว่า
อย่าไปเตะนะ
โอ้ยเกือบเตะแน่
ไม่เลยนะ
ก็ตุ้มนะ เกิดพอดีเจอระเบิดไปเลยนะฮะ
หมีหมี
โอ้ยรัวเลยมึงคนไทย
ระเบิดไปเลยนะ
มันถามว่าหมีอยู่ไหนนะฮะ
มีอยู่แมปห้า
ตามเอมาครับ
เอ้ยแมปบนอะแมปแมปเจ็ดอะ
วิ่งไปเลยเอ๋
ที่แม่มึงรู้มาเว้ยเฮ้ย
ก็เมื่อกี้ไปเจอมาแล้ว
มันอยู่แมปหกแต่ช้า
เออ
หกอะ
กันเองมันก็เลยเป็นแมปสิบ ตามพี่มาฟังระเบิดไปแล้ว
ไหน
อุ้ยระเบิดวิ่ง
เอ่อเพื่อเพื่ออะไร
ฟังระเบิดใส่ไดโนเสาร์
จะทำไงต่อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เอ้ย เอ้ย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 ระเบิดอีกแล้ว
โอ้ วิ่งวิ่ง
ระเบิดอีกแล้ว
เห็นเห็นเมื่อกี้เห็นแบบแวบๆ
วิ่งอย่างเดียวเจอระเบิด
โอ๊ย
เอ้ยเจอหมีแล้วเจอหมีแล้วอยู่แมปห้า
ระเบิดไหมน่ารักกว่าเนี้ยระเบิดอะไรวะทดสอบ อุ้ยระเบิดสายฟ้าอย่างแรงเลย
โอ้
ใครโดนกับกูวะ
ผมขอมองดูข้างนอกอย่างสบายใจนะ
เดี๋ยวมันก็เดินมาหาแล้ว
เดี๋ยว ขอดูแบบข้างนอกอย่างสบายใจนะ ว่าไงน้องหมี น้องหมี ว่าไง
หลบแบบดิจิตอลนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุก เกือบนะเกือบนะอือหือ
หาเขาแล้ว กำลังตีหมีอยู่
เดี๋ยวนะครับผม
เอ้ยยืนมึงยืนดูไปแน่เป็นผู้ชมไหม
เฮ้ยมีที่ช็อตรัวมีที่ช็อตรัว
เฮ้ยผมผมเป็นพระเอกเดี๋ยวผมไปที่หลังเดี๋ยวผมไปที่หลัง เฮ้ยเฮ้ยอื้อใส่ซอกคอหมีอื้ออื้อเอสเอสเอส
ไม่เห็นมีเลือดบอกเลยว่ามีเลือดเท่าไหร่อะ
เอ ส เอส
เกมนี้ไม่มีเลือดบอกครับ
เอส
แล้วตีเมื่อไหร่จะตายล่ะครับ
เอ ส มึงตายซะหมีเอส
คุบ
โอ้โดนโดนโดนโอ้ยกระเด็น
เอส โอ้โหเชื่อกระเด็นเลย กระเด็นเลยนะ
ตั้งป้อมยิงนะฮะเอ๋ตั้งป้อมยิงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้ปืนอะไรยิง
ขอขออนุญาตหลบมันหลบมัน
ยิงตูดหมีนะยิงตูดหมีล่อหมีให้หน่อยอุ้ยมาแล้วหมีมา
regen เลือดแป๊บ
มี
โอ้ย
มีมาเอเอต้องไปอ่ะ
เราผมเลยนะ คุบ
เฮ้ย
เฮ้ยผมมาพร้อมแล้ว
โอ้ ย
<laughs> ผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
รู้
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายรูปก่อน
เอากดผิดกดผิด เอ้ย
เอ้ยหาย
มามาแล้ว
เก็บของเก็บของโอ้วิ่งวิ่งโกยทะโยม มาแล้ว
หนีหนี
มาแล้วเอ้ยเอ้ยอ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้หลุดแป๊บอีกแล้ว
ทะลุแมปเลยกู
ตก
เดี๋ยวหัวโผล่ไหนเนี่ย
โอ้ยมึงปล่อยหมีหลุดมาหากูได้ไงวะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยกดผิดกดผิด
วิ่งก่อน
มันมาแล้ว
มาแล้ว
หลบก่อนก่อน
เอสเอสฟันตูดหมี
มาตรงนี้มาตรงนี้เออเอ้ย
ฟันตูดหมี ฟันตูดหมี
ใครโดนวะล่ะใครโดนวะ
ฟังระเบิดไปแล้ว
เอ้ยฟันตูดหมี
ระเบิดมา
เฮ้ยใครจะตายไอ้ก๊อตมึงไม่กินเลือดวะ
ฟันตูดหมี
นี่ดูดิ
เอสเอสเอสนะครับ
เลือดไม่มีมาเลย
<coughs> สำหรับทีมนี้ผมเป็นตัว damage ของทีม <laughs> ผมเป็นตัว
ซื้อมาสิครับไม่มี
damage ของทีมว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ซื้อไงกดตัวไหนอ่ะ
เอ้ย
เอา
ไม่ได้แดกหรอก
เบียดเบียด
มาช่วยแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะยืนหลบหลบหนีแล้วกัน
เอ้ย ทีมตูดหมี
มึงวิ่งกลับไปนะที่เกิดแล้วไปนอนที่เตียงอ่ะ
ทีมตูดหมี
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
อู้
อ่ามีคนถอนตัวไปแล้วคนหนึ่งนะฮะมีคนถอนตัวไปแล้วนะฮะบอกว่า
กูมานะ เดี๋ยวกูมานะไปเอาเลือดก่อนนะเลือดไม่มีนะ
เลือดน้อยครับไม่ไหวไม่ไหว
ใครยิงอ่ะ
เอ้ยเซิร์ฟ
ซุ่มซุ่มซุ่ม
เอสเอสมองกูทำไม ไม่ได้แดกหรอกบอกเลยอืมหลบดิจิตอลนะ
เดี๋ยวกูมานะเลือดจะหมด
อยู่ไหนฮะอยู่ไหนอืมอืมฟันตูดนะฟันตูด
เฮ้ยมาใครอยู่ใกล้กูวะ นี่เดี๋ยวพี่เติมเลือดให้
เฮ้ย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 อ่ะไม่ได้แดกครับหมีไม่ได้แดกบอกเลย
ไม่รู้ตอนนี้ผมอยู่แมปเจ็ด
โอ้ยจุ๊บใหญ่เลย
เอาไม่เคยโดนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ทะเลาะมานี่อย่ายิง
เดี๋ยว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 ผม
นี่เพิ่มเลือดให้โคตรเท่
เดี๋ยวผมซ่อมอาวุธก่อนแป๊บนึง
ไปเลยเด่น
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่
เดี๋ยวผมเหลา
แล้วไม่ไม่เพิ่มให้ผมล่ะ
เดี๋ยวผมเหลามีดแป๊บนึง
อีอะไรผมเดินกลับมาตะไกล
คุบ
ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวผมเหลามีดแป๊บนึง ผมเหลามีดอยู่
อะไร โอ้ยโดนตก
มาแล้วเฮ้ย
เล่นดูไม่โดนเลยอ่ะ
เอาไม่โดน
ยิงผิดคนโทษเลย
เอส
บึ้มเลยพี่
เอสเอส
เฮ้ยเขาฟันผมทำไมผมเล็งอยู่
เดี๋ยวนะผมหาหมีไม่เจอ
เกิดเกิดอาการเกรียนกันเองนะ
เอส เอส
โอ้โหมีผิด
โอ้มาแล้ว
โอ้แล้วมันจะเดินถึงแมปแมปโคตรไกลเลยนะ
มาแล้ว แทงตูดหมี เอสเอส
อุ้ย
เอสอ้าว
โดนแล้ว
มึงใครฟันกูวางระเบิดดักหน้าแม่นะ
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ระเบิด ระเบิดก้อนนี้ยังอยู่
เฮ้ยเอาเหรอเอา เอาเหรอ
เอ้ยผมเจอระเบิดวะ
เฮ้ยเอ้ยหมี
เฮ้ยมีใกล้ตายแล้วเว้ยกระเพกแล้วเว้ย
เอามันเอาไอ้ทีมตูด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปนอนรอที่เตียงนะ
เฮ้ย
ทีมตูดทีมตูดหมีเอ้ยเอ้ย
เร็ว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 ตามมันไปตามมันไป
ทีมตูด ทีมตูดหมีเอ้ยเอ้ย ลัดช็อตลัดช็อต เอ้ยจะไปไหน เอ้ยทำไมหมีมันเดินอย่างงี้วะ เอ้ย
โดนระเบิด
ไอ้เหี้ยโดนระเบิด เกือบตายนะเกือบตายนะ
กูมีอีกครับ
กู กูย้ายย้าย
ไม่รู้ผมไม่สนใจใครตอนนี้ผมกลับมานอนก่อนดีกว่า
กูย้ายก่อนเลย
ไปแล้วหนีแล้ว
เลือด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  เก็บของเก็บของ
โอ้ปาระเบิดไปแล้วค้าง
กินเลือด เอ้ยเอ้ย
เกือบตาย
ตัวไดโนเสาร์รอบทำร้าย
อุ้ย
เอ้ย
ช่วยเอด้วย
เอ
เดี๋ยวผม้กำลังจะไปแป๊บนึง
ย อยู่ไหน
เดี๋ยวรอกันพระเอกของเรื่องกำลังจะมาแล้ว
อยู่ไหนกัน
หายหายไปไหน
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยมาแล้วทิมตูดหมีอึ้ส
โอ้
เฮ้ยระเบิดกูไม่เข้าไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยลูกนี้เบาไม่แรงหรอก
ไม่จริงไม่จริง
ลูกเล็ก
ผมไม่เชื่อ
อุ้ย
เฮ้ยจุ๊บไม่ได้แดกหรอกหมีไม่ได้แดกบอกเลย
แหม
อืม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 
เฮ้ยใครลูกกระสุนใครจะหมดบ้างเดี๋ยวเอาไปเผื่อ
โอ้ยโดนระเบิดตัวเอง
บอกเลยฮะไม่ได้แดกครับหมีไม่ได้แดก
โอ้ยเป็นเหี้ยอะไรชอบลากหมีมาหากูวะ
จะไปไหนวะหมี หาหมีไม่เจอ
โอ้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออไอ้
เฮ้ยหมีลงมาอยู่แมปสองแล้วเหรอ
กูโดนระเบิดตาย
เฮ้ยผมมีกับดักผมมีกับดัก
มาแล้วแน่นๆโอ้
โอ้ยลบกันดิจิตอล
มีมีใบชุบอ่ะชุบทิ้ง
บ้าบ้าไปแล้ว ลากหมีมาแล้วผมมีกับดัก
เออ
ไปตรงไหนวะ
มีตกหลุม มีตกหลุมมีตกหลุมยิงไม่โดนกูยิงไม่โดน
รอด้วยรอด้วย
จ่อหน้ากูยิงไม่โดนมีตกหลุม
กำลังไปช่วยแล้ว
เรียบร้อย
อ้าวโอ้โห
อ้าวอะไรเนี่ยผมยังเดินไม่ถึงเลย
โอ้
ตายหาซะแล้ว
โดนมีตบข้ามข้ามอันเนี้ย
เก็บของ เอาโดนระเบิดกู
กูกูเซ็งเลยครับกูโดนระเบิดตายครับ เครียดเลยนะ
ผมขอโทษทีนะผมเป็นสายปืนแล้วสายกับดัก
โอ
โดนมีตบ้ข้ามอ่ะข้ามอันเนี้ย
ย
เราจะทำเซตนี้กันใช่ไหมผมได้ดีๆแล้ว ผมได้ดีๆแล้วผมหลอกกินตับผู้ท่านพอใจ
โอ้ยหลอกหลอกกินตับด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวของหมดยังของหมดยัง
เฮ้ยมีของให้ผมเก็บปะเนี่ย
เอ้ย เก็บอะไรกันเก็บอะไรกันเอ้ย
มีของให้ผมเก็บปะเนี่ยเอ้ย เก็บก่อนใจเย็นดิ
เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ยช่วยด้วยผมโดนกัดว่ะช่วยด้วยผมโดนกัด
เก็บอะไรกัน ไม่เก็บ
มันเก็บแบ่งเท่ากันอย่าตลก เฮ้ยเดี๋ยวกูเคลียร์ท่านออฟให้
เอ้ยไอ้ โอ้ยแล้วผมผิดอะไรเนี่ยกระเด็นเลยเนี่ย
มาเพื่อเก็บของอะจังหวะนี้เอ๊บเก็บ
เอาไว้โรคจิตเห็นคนเก็บของไม่ได้ชอบฟันเขา
เก็บของทำอะไรเอ้ย ทำอะไร
เอ้ยเก็บของอยู่อย่าเกณฑ์ผมอีก
เฮ้ยระเบิดระเบิดเอ้ย
อ้าวเก็บไม่ได้แล้ว ไปละ
เฮ้ยของผมยังเก็บได้อยู่อ่ะโอ้ดูอีกโกงผมอ่ะ
เก็บเก็บของเลยยังไม่ได้เก็บของ
เออผมยังไม่ได้เก็บของอะไรเลย โอ้เอาอีกแล้วระเบิดอีกแล้ว
เออโอเคนะฮะ
โอเคหมดแล้ว
เดี๋ยวเก็บของไว้ก่อน
ใครระเบิดอ่ะ
เบียร์
เก็บ เฮ้ยเก็บเลยกัน
โอเคของผมหมดแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเคเก็บ เก็บหมดแล้ว
ผมเก็บหมดแล้วไปแล้ว
มีมีวางระเบิดส่งท้ายเลยนะ
เฮ้ยระเบิดใครเนี่ย
เย้ โอเคฮะก็เดี๋ยว <laughs> part นี้ก็ขอจบกันไว้เท่านี้ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับเอ่อ Monster Hunter นะฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ